ภัทรมนวาดได้ไหมภัทรมน วาดไม่ได้ เอาไม้บรรทัดมาช่วยสิลูก ไม้บรรทัดช่วยไหม
หนูเห็นภาพตัวเองแล้วหนูเครียดเลย
กัญญนัทวาดได้หรือเปล่า วาดได้นะ ไม่ต้องรีบโถ ไม่มีใครกดดันซะหน่อย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ธนวัฒน์วาดได้ไหมลูกธนวัฒน์
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมโอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใครถึงขั้นตอนที่สองแล้วนะครับใจเย็นๆนะ ขั้นตอนที่สองคือ ลงเงาบางนะครับห้ามหนักเป็นอันขาด บางๆเพื่อที่เราจะเกลี่ยทิชชู่ใช่ไหม เงาระดับหนึ่งระดับสองนะครับเงาระดับสอง โดยเว้นซ้ายสุดนะครับเป็นสีขาวไว้ไม่ต้องลงนะครับซ้ายสุด เป็นจุด ที่แสงเข้านะด้านซ้ายสุดนะครับดูภาพตัวอย่างประกอบด้วย ภาพมุมขวานี้นะครับ เหมือนเดิม ถ้าใครแบบว่าปัดเงาบางเสร็จแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยลูบเงานะครับ ลูบลูบลูบให้มันเนียนๆเหมือนเดิม ไปทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม สำลีหรือทิชชู่ก็ได้ แค่2ขั้นตอนก็ดูดีแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ลงน้ำหนักเพิ่มนะครับ ขั้นตอนที่2เสร็จจะเป็นเหมือนรูปเลย นะครับ ยังไม่มีการไล่เงานะลงเท่ากันหมดก่อนนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ให้เริ่มจาก ด้านล่าง ความทึบของเงาให้เริ่มจากด้านล่างนะครับขั้นตอนที่3นะ เพราะจุดที่เข้มที่สุด <coughs> จะอยู่ที่ด้านล่าง นะครับจุดที่เข้มที่สุดอยู่ด้านล่าง สังเกตตัวอย่างเวลาเขาจะ ลงจุดที่เข้มเขาใช้ตรงปลายดินสอนะครับ ถ้าอยากให้เข้มใช้ปลายกดลงไป หรือกดให้หนักนิดนึง ขั้นตอนที่3จะใส่น้ำหนักที่ต่างกันแล้ว นะเริ่มมีเข้มเข้ามาแล้ว เข้มขึ้น ใครยังไม่ทันก็ค่อยๆตามมา ใครยังวาดไม่เสร็จยกมือ ใครยังวาดไม่เสร็จโอเค ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบ เห็นลบอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โหขยันลบเลย ปิยนิดทำไมขยันลบยังลบ ลบบ่อยลบบ่อย ขั้นตอนที่3จะเริ่มลงน้ำหนักแล้วนะครับ ใส่ความเข้มเข้าไป เก็บความคมของขอบนะครับ จุดที่ เข้มอีกจุดหนึ่งคือส่วนหู ส่วนที่เกิดเงานะครับเงาตกกระทบ ดูภาพขวาบนประกอบไปได้ พอลงเข้มแล้วก็เหมือนเดิมครับเกลี่ยน้ำหนักเหมือนเดิม เกลี่ยความเนียนหน่อย
เกลี่ย โอ้โห เป็นอะไรกันเนี่ยเออไปก่อน อะไรโอ้โห เอาละ
ถ้าจบขั้นตอนที่3จะได้แบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าสวยแล้วใช่ไหม ขั้นตอนที่3ก็ถือว่าสวยแล้ว ได้ประมาณนี้ก็พอ นะครับไม่ต้องสมบูรณ์มากได้แค่นี้ครูถือว่าผ่านโอเคเลย มีน้ำหนักที่ต่างกันแล้วก็ มีความ smooth นะครับ เอาละเดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะขอดูแจกันแต่ละท่านนะครับ ลองปรับแต่งอีกหน่อย ดูว่า แจกันอันเดียวกันหรือไม่ นะครับ ให้วาดแจกันอันเดียวกันแต่ ไม่เหมือนกันใช่ไหม แจกันอันเดียวกันหรือเปล่า อ้าวลองเกลี่ยซิกริดสกรเอาทิชชู่มาเกลี่ยเงาสิลูก ลองดูด้วยตาเปล่าว่ามัน smooth หรือยัง มีความ smooth มีความ เนียนตาหรือเปล่า จะถูแรงนะเดี๋ยวขาดนะ <coughs> ปัทรมนเสร็จแล้วเหรอลูก เอานั้นเลยใช่ไหมภัทรมน โอเคได้ อย่าลืมเขียน
ของหนูได้ไหมอ่ะ
อย่าลืมเขียนชื่อ
ครูหนูเกลียแล้วนะ
เขียนแล้ว โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ผม
โอเคเดี๋ยวจะขอดูท้ายชั่วโมงทีเดียว เดี๋ยวรอแป๊บ ให้เพื่อนทำก่อนลูก ปรับ เพิ่มเติมได้อีกเอาธงชัยกินมาม่าโชว์ละ เฮ้ย ธงชัยกินมาม่าโชว์แล้วธงชัย เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย เสร็จยังธงชัย
เจอแล้ว
แล้วโอเค สังเกตว่าในตัวอย่างเนี่ยจะ ปรับแต่งได้อีกนะครับ แต่ว่านักเรียน จบแค่ขั้นตอนที่3ก็โอเคแล้ว ใครอยากเพิ่มความเข้มตรงที่เป็นเงาก็ใส่เข้าไปได้ นิชาพัฒน์วาดได้ไหมลูกนิชาพัฒน์
ได้ค่ะแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเค ปริยนิตเป็นไงบ้าง ได้นะ วาดเสร็จยังปริยนิต ยังไม่เสร็จเอาไม่เป็นไรค่อยๆทำไป
ครูคะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ
จ้าจ้าจ้า เอาละ ใครที่วาดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลงคลิปย้อนหลังไว้ให้นะครับ <coughs> อ้าวท้ายชั่วโมง ขอชม แจกันแต่ละท่านณบัดนี้ จงเอาแจกันมาแปะที่หน้ากล้องของคุณ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไล่ดู <coughs> ภัทรมนใกล้ๆหน่อยลูกภัทรมน ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก โอเคใช้ได้ นฤบดี เข้าท่า กัญญาณัท <coughs> กัญญาณัทดีมากนะครับ สาริสา ทำ <laughs> ไมมันมีสองสีพืชเลยแล้วลูกสาริสา รีบใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่เอา กัจจพร ใช้ได้ดีมาก ใคร อีกไหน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 อันนี้ พัชรีพรครูเห็นไม่ชัดเอาเข้ามาไหมใกล้ๆหน่อยลูก <laughs> ใกล้ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รัชดาวันโอเค นิบาตโอเค สุวพัฒน์โอเคครับธงชัยดีมาก สมกับพลังมาม่า กฤษกรดีมากปิยนิตเสร็จไหมลูกปิยนิตโอเคใช้ได้ โอเคพัชรีพรโอเค นิชาพัฒน์ดีมาก อย่าลืมเขียนชื่อล่ะ ไหนไหนมีใครอีกไหมโอเคนะครับ ถ้าใครอยาก เพิ่มเติมงานตัวเองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ พิมพ์ชื่อครูเข้าไปเลยที่ YouTube เดี๋ยวจะมีช่องครูขึ้นมามีคลิปสอนย้อนหลังอยู่นะครับ ชั่วโมงนี้เผื่อเวลา ไว้ใครอยากต่อเติมต่อก็ทำต่อได้นะครับระหว่างรอเรียนคาบต่อไป โอเคชั่วโมงนี้ขอแค่นี้นะครับ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู